Hello everyone วันนี้เราอยู่ที่ร้านพิซซ่านะครับ บรรยากาศร้านพิซซ่า แล้วก็อยู่ในเกม พับ จี Mobile ด้วยครับ
พับจีอะไรนะ
พับ จี เอ้ยไม่ใช่ พับ จี ด้วย <laughs> อะไรว่า Call of Duty ดีกว่า นี่ครับ อยู่กับไอ้นิก แล้วก็ไอ้นิก นั่งรอพิซซ่าอยู่เอา
ปีศาจมาแล้ว
มาแล้ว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  หนึ่งถาดสั่งไว้สองถาดสั่งไว้สองถาด นี่แหละหนึ่งถาดของเรา มาตอนที่เรามีเกมเอกำลังจะเข้าเกมพอดี เอออีกถาดที่สองน่าจะน่าจะกำลังมา เลยดูความน่าอร่อยของมัน นี่คือรสต้มยำกุ้งจ้า รสต้มยำกุ้งเลยนะจ้า
และจากนั้นพี่ก็ลงตอน
ฮะ
จากนั้นพี่ก็ลงตอนดึก
ลงตอนดึกๆใช่ กูก็ยังอาจจะยังไม่ลงหรอกเพราะว่า เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่ากูอาจจะง่วงนอนแล้วนอนหลับไปก่อน
ๆมีสเตตัส
อีนี่ก็มาซิงอซิงแงหลังกูจังเลยเออ
กันนะครับ เล่นเกมอยู่
เอาแล้วมีคนไทยทำทำเขาเรียกว่าอะไรพิธีกรรมพิธีกรรมทางศาสนา
พี่ไปถึงไหนแล้วน่ะ
เอ้าแล้วทำไม ทำไมพวกมึงโดดอยู่บนร่มแล้วอ่ะ
ยังอยู่กับที่เลย
เอ้ยนานี่ ทำไม
พี่ผมรอพี่อยู่นะ
ใช่ผมรอพี่อยู่นะ
อะไร ใครเป็นคนใครเป็นคนพาโดด กูเป็นคนพาโดดด้วย กูเป็นคนพาโดดที่ยังไม่ได้เข้าเกมดูคนอื่นเขาเข้าหมดแล้วอ่ะ อะไรวะ
อยู่คน
เฮ้ยกูหลุดเหรอ เน็ตหลุดเหรอ
รอแล้ว
ใช่ปะเนี่ย ไม่จริงนะเป็นไปไม่ได้ค่าเน็ตหลุดเหรอ อะไรอ่ะ
เอาไงดี
เฮ้ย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 
เลิกติดตามแน่
อะไรวะ
เลิกติดตามแล้ว report กันดีกว่า
อะไรวะ ทำไมอ่ะ
report ช่องไง
ทำไมอ่ะ
ก็เลิกติดตาม
จบเลยนะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮียโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว เฮ้ยฐานที่สองมาพอดีตอนเราจะโดด
พี่พี่ลงหน่อยพี่ลงหน่อย
ตอนเราโดดฐานที่สองมาพอดี ลงตรงไหนอ่ะ
โอ้โหกดตีเลยเลิกติดตามแล้ว
อยู่ตรงไหนวะ
report
จะ report กูเลยเหรอ เกมมันค้างนะไอ้หนู
ไม่ไม่ไม่ติดตามช่องแล้วก็กด
แฟร์ๆหน่อยสิหนู
ผมกด report ช่องครับ
เดี๋ยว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  มันไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับช่องกูเลยนะ
เอ้าก็มันเขียนว่าเลิกติดตาม
เป็นบางอย่างเงี้ย เฮ้ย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 ได้ยินเสียงปืน ถ้าเราเล่นเกมนี้ก็ครึ่งชั่วโมงอะบอกเลย ไม่กินข้าวกันก่อนเหรอ เอ้ยไม่กินพิซซ่ากันก่อนเหรอ กินไปด้วยเล่นไปด้วยก็น่าจะได้นะ
ก็ว่างั้นแหละ จะไม่ทำกัน
เออเดี๋ยวฟาร์มช่วงช่วงฟาร์มไง มันต้องฟาร์มก่อนไง เชี่ยแดกพิซซ่าต้องแดกพิซซ่าไปด้วยกินไปด้วยเอ้ยเล่นไปด้วย มาแล้วด้วยนะเดี๋ยวเย็นชืดหมดแน่เลย
อืม
เวน
อะไร
เกือบแล้วไงเกือบแล้วไอ้เวนเกือบลั่นแล้วไง
กระต่ายตื่นตูมเนี่ย
อะไร อีเต่าตื่นตูม
อ่าอ่า
มันมีน้อยคอนโซลิ่งอ่ะ ชี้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 ไม่ยินเสียงพวกมึงแน่เลย ในคลิปอะนะ กูถึงได้บอกไงให้มันนั่งใกล้กูคลิปไม่ไม่มีเสียงพวกมึง เจ้าเจ้า
จะมาเจอแต่เอ็มหกว่า โอ้
เขาว่ายิงก่อนเสียเปรียบ
เพราะว่ามันทำให้ศัตรูรู้ตำแหน่งใช่ไหม
สำหรับกูอะ สำหรับกูอะยิงก่อนเสียเปรียบ ไม่รู้นะว่าใครจะว่าไงแต่กูบอกเลยว่าการยิงก่อนนั้นเป็นการที่เสียเปรียบมาก
มีฮอจ้า
นะจ๊ะ
พูดถึงฮอนึกถึงตอนนั้นเลย
เออใช่ไอ้เหี้ย
ยิงฮอตกเลย ตาย
ไม่กูนึกถึงตอนที่มึงกระโดดลงหอกูคิดว่ามีคนกระโดดขึ้นมาบนบนหอ ไอ้เหี้ย Holy fuck bitches did dinosaur Jesus Christ what the fuck เราจะยังไม่กินกันจริงๆใช่ไหม พิซซ่าจะเย็นหมดแน่เลย
อืมผมก็อยากจะกินแล้ว
เออลุงนี้ยังไม่ไม่น่ารีบกดเลยนึกว่าจะนาน เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอมันพอดีเลยวิ่ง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 ขอขอตัวนี้กูขอ เรียบร้อยเสร็จเลย เฮ้ย เอ เค โอ้โห my god สุดยอดเลย ได้ทั้งของได้ทั้ง เอ เค เยี่ยมไปเลย ได้ เอ เค มาสิบห้านัดเอามาทำไมวะ ไปเอาของม่วงกันดีกว่าวะ
ของม่วง
เออไปเอาของทานอสกัน เนี่ยของม่วงอยู่ตรงกลางเลย
เอาไป
ฮออะไรฮออะไรฮออะไร
แฮร์รี่พอตเตอร์
ฮอชิพินยอมาบดีบาบา
ไปแล้ว
ฮออะไรที่เป็นที่เป็นละไอที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ
เอ่อ คิดความคิดเห็นเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายไปก่อนแล้วก็กินแซนด์วิชเรียบร้อย
เดี๋ยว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 มึงอยากจะฆ่าตัวตายเลยเหรอแค่เล่นแค่กูเล่นมุกแค่นี้เนี่ยนะ
โหพิซซ่าแล้วพี่ก็บอกว่ามันเยอะ
ฆ่าตัวตายแล้วไปกินพิซซ่าซะ มึงไม่แย่งกูกดทำไมเนี่ยอ๋อกูได้แล้วนี่หว่า กูฆ่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไม่หลอกกูเลย ไอ้ชั่วร้ายไอ้พวกชั่วร้าย ไอ้คนนิสัยไม่ดี ย้ายย้ายฝั่งไม่อยู่กับมันเอ้าไอ้เหี้ยย้ายตามมาทำไมเนี่ย ย้ายตามกูมาทำไม
สมัยก่อนตอนเด็กๆมันมีแค่แปดตังค์ ใครที่โดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครกระโดดขึ้นมาอีกแล้วเหรอ ไอ้พวกชั่วร้าย จะลงแม่งก็ไม่ให้สัญญาณสัญญาณอะไรกูเลย พอตกระเบิดขึ้นมานี่กูตายเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
เคเคไม่มีใครอยู่
อยากเล่นโหมดที่มันโอ้โห อยากเล่นโหมดซอมบี้ดูบ้างวะ
ไปเลยแล้ว
กูยังไม่เคยเล่นเลยเป็นไงบ้าง
สนุกสนุกจริงบอกเลย บอกเลยว่าสนุก
อะไรเนี่ยลายเนี่ยมันจะเด้งอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
อะไรมีอะไรเหรอ
ลาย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  นี่ล่ะมาเป็นออเคสตราเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่เชื่ออยู่อะไรเนี่ย อ้าวไอ้แค่นี้ทำเพลงตะกี้กูเลย ถึงก็เอาไปทำเพลงตาม มันเพราะขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นี่เราก็มาอยู่ใน map ไอ้นี่แล้วนะ map map ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ Battlefront เออโหมด Battlefront เราอยู่ในโหมด Battlefront ใช่ป่าวะ แต่แบบนี้ใช่ไหม ถ้ามึงไม่รอกูนะ กูจะกูจะทำร้ายมึงในโลกความเป็นจริง <laughs> เร็วๆลงมา ไอ้เหี้ยมึงไปไหน แล้วโอ้โหกูอยู่ข้างบนหลังคาใครยังบอกยี่สิบกล่องก็ไม่หาย
หอประตู
เอ้านี่ของศัตรูเนี่ยชิบหายแล้ว ลงยังไงอะชิบหายลงไม่เป็นล่วงเลย ตาย
เดี๋ยวว่าของเอง
มาเก็บ dog tag กูด้วย ด่วนๆ <laughs> พี่ตายเหอะเหี้ยลงลืมเลยว่ากดตรงไหนเอ้ยได้เวลาแดกแล้ว ได้เวลาแดกพอดีเลย
ซุ่มยิง
Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revived flight.
มึงมึงก็ตายแล้ว เหรอ
ยังซุ่มได้ ไม่เหลือจะแย่
อืมใช่ไหม
Airdrop has been delivered.
พวกมึงนี่มัน
ปั๊บปั๊บฆ่าตัวตายไป
โอเคแดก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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นั่นมาดิ
เฮ้ย คนมา
อ่าไปเลยกูนี่แบบ
โอ้
โคตรดีเลยได้จังหวะแดกพอดี ขยายหน่อยดีกว่า ขยาย ระหว่างนี้ไม่ให้ดู <laughs> มาดูนี่ดีกว่าพิซซ่า
หล่อหล่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเรา เราตรงหน้าเลย
ไม่ใช้หรอกช้อนส้อมอะใช้ทำไมคนจริงเขาไม่ใช้กันหรอกช้อนส้อม
ระวังระวัง
โอ้ยอีกตั้งสองนาที
คิดผิดแล้วที่มาหาเรื่อง
อื้อหือนี่มันพริกนี่หว่า
คิดผิดแล้วหาเรื่อง หาเรื่องมาแล้วเนี่ย เจอสายบู๊หน่อยเป็นไงล่ะ
ไม่ต้องเอาหรอกเนี่ยเดี๋ยวของงอ
เออพวกแบบทีแล้วทำ
เดี๋ยวสองงอไม่ต้องเอาหรอก
แล้วทีแล้วทำเลย
อืม
พูดเลยนะ มันได้เห็นเห็นนะ เข้าใจปะ
โคตรอร่อย
มันได้เห็นเห็น เอ้าถ้าฉันถ้าฉัน มาด้วยกันอ่ะจะได้ไปหามาอยู่ ก็พูดแล้วเออ
อืม
เรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ไปแอบแอบอย่างนี้
บอกเลยว่ากูไม่ได้มาเล่นเกม
Chip terminal is almost ready.
อืม
ที่ไหน
ใช่ อืม
อืม
ฉันส่ง ฉันส่งมามาด้วยกันจะได้แอบ
ไปซีฟู้ดไม่กินมั่ง
เข้าใจป่ะไอ้เหี้ย คือถึงเวลากู
The safe zone is collapsing.
เยอะไอ้เหี้ยอะไรก็พูด
แล้ว ร้อย
เหลืออีกหนึ่งนาที วันนี้กูรู้สึกว่าการตายไม่มีค่ามาก เป็นการตายที่มีค่ามาก
ฉันนั่งขับรถอยู่ฉันก็ที่ถามเธอ
Use an adrenaline shot now.
แล้วที่
อืม
Engaging the enemy.
แต่ฉัน น่ะชอบไอ้นี่
Your teammate has been killed. Down.
หืม
Get the dog tags and help them return to the battle.
ทำไม
แปดสาม
ไอ้คนสุดท้ายอย่าเพิ่งตาย
แต่ฉันนอนฉันนอนแปดสามเลย
อืม
อันนี้คือกุ้งตัวใหญ่ๆเลย
ฉันคิดอยู่เหมือนเธอเธออะฉันเดาฉันวิ่งแปดวิ่งสามวิ่งแปดนะใช่
ทำไมดูเหมือนเป็นวีรบุรุษวะ
อืมใช่ มันเป็นวีรบุรุษจริงๆมันทำให้พวกกูได้กินพิซซ่าได้นานขึ้น
มันวิ่งมันวิ่งได้
ขอบคุณมากนะ
Engaging the enemies.
เราจะสรรเสริญนาย
Enemy eliminated.
เราจะสรรเสริญนายใน ฐานะฮีโร่
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
เออเว้ยการตายนี่มันดีจริงๆเลย <laughs> คลิปนี้ต้องชื่อการตายไม่ดี เอ้ย การตายนี่มันดีจริงๆเลย
ไม่ก็
ไม่ได้
ฮะนี่แหละ
กินไปเถอะ
อ่ะเท่าไหร่พี่
มันมีแปดชิ้นใช่ไหมล่ะ หารหารหารสามสิ
นี่ไงก็พออีกสี่ชิ้น
กูกินไปแล้วสองอ่ะ
ไม่ใช่หรอพี่
กูกินอย่างละหนึ่งอ่ะ
ผมยังกินอยู่ไม่หมด
ก็หารสองสิ
ไม่ใช่หรอกมันจะหมดเวลาแล้ว
เอ้ยหารสามสิ
มันจะถึงเวลาแล้ว
ใช่เหรอ
กินเสร็จแล้ว
มึงหันมึงหันไปดู มึงก็สั่งเพิ่มเดี๋ยวสั่งอะไรเลย สั่งไอ้อะไรอ่ะ สั่งซีฟู้ดอ่ะให้แม่มึงอ่ะ สั่งเลย
ไอ้ยฉันขับรถฉันไม่ได้นี่นี่มันก็ปกติเนี่ยฉันอยู่แล้วดูดิ
สั่งซีฟู้ดเลย สั่งรอไว้เลย
Chip terminal is almost ready.
Your teammate has been killed.
อ้าว
Get the dog tags and help them return to the battle.
กลายเป็น dog tag เฉยเลย มันอยู่ตรงไหนบอกกูด้วย อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรแดกข้าวไป แดกไปแดกไป เดี๋ยว จัดการให้
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
เห็นอย่างนี้กูก็จอก นะ
The revived flight will arrive in one minute.
ไม่ไม่มีใครหามุกกูเลย ล่าสุดที่มึงเห็นมันมันอยู่ไหนวะ
อืมผมมองไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ โอเค มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
Get the dog tags.
ไหนวะ เอากูจะเอา dog tag กูจะเอา dog tag
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ สแกน สแกน
เอาของผมไปเลยก็ได้เพราะวงมันจะบีบแล้ว
สแกน เรียบร้อย
Dog tags have been scanned successfully.
ตีมันผิดด้านวง จะบีบใส่ที่แล้ว
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
ตัดต่อนะ ไซส์ไหน S M S
กูต้องไม่ตาย
Your teammate is on the revived flight.
กูต้องไม่ตาย กูบอกเลย กูต้องไม่ตาย กูต้องเข้าวงได้
อืม
เรียบร้อย เรียบร้อย
อุ้ยเหี้ย
เป็นไงล่ะ กูคือวีรบุเอ้ยวีรสตรี <laughs> ตัวละครของผู้หญิงนี่หว่าอ่ะลืมเลย เฮ้ย มึงไม่ต้องกลัวแล้วแหละ มิก
The last revived flight will arrive in one minute.
มึงไม่ต้องกลัว แล้วแหละ
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ใครตายอีกอะ
ปล่อยผม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ตรงนี้มีหมูเยอะ
ได้ได้ มันอยู่เยอะเหรอ
ไม่ต้อง
ช่วยได้ ช่วยได้ ช่วยทันอยู่ มึงอยู่ในวงพอดี ไอ้
Your teammate has been killed.
นิกตายอีกแล้ว เอ้ย
Get the dog tags and help them return to the battle.
พี่ตรงนู้นเยอะมากเลย
เยอะมากเลยเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ้าวตาย
เข้าประตูถึงบอกมาบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
ช่างมัน
กูเห็นมันละ
Chip terminal is almost ready.
กูเห็นมันละ ไอ้เหี้ย ลวก
Two teams left, getting close to victory.
โอเค นั่งกินดีกว่า ยั่วยั่วพิซซ่ายั่วยั่วจ้า
ได้ครับพิซซ่า
ไม่ไม่จริงๆจิตใจกูไม่ได้อยู่ที่เกมเลย
เอออยู่ที่เกมอยู่ที่พิซซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหารดิ หารดิได้ชิ้นคนละกี่ชิ้นวะ
ก็
คนละสาม
สาม
เพราะว่า
นี่กินไปแล้วสองใช่ไหม อันนี้สอง อันนี้สอง
อ่าสอง
สองแล้วอันนี้ก็เป็นชิ้นที่สาม
อืม
อ่านี่ชิ้นที่สาม
ก็เป็นสี่สี่
สี่ชิ้น คนละสี่ชิ้น
อ่า
อ่างั้นสิสุดท้ายกูเอาอันนี้นะ ได้แล้ว สั่งยัง
ปกติมันอัมพาต
จิตใจไม่ได้อยู่ที่เกมเลย เอาต่อไปเกมไม่เกี่ยวเรามานั่งดูกินพิซซ่าดีกว่า คลิปนี้แม่งไม่ใช่คลิป มันไม่ใช่คลิปเล่นเกมมันคือคลิปไอการกินอาหาร พาพิก้า
เออไหนๆก็เอานี่มาแล้ว เฮ้ยลองดูว่า
อะไรวะ ค่าหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ เราไม่สน เพราะว่าเรากำลังจะกินพิซซ่า อืม ใบหน้าแห่งความสุข ความสุขที่ตาย
ความสุขที่เยอะๆคนดู
เยอะๆคนดูเยอะๆคนดู หน้าโคตรเยอะๆคนดูเลย กินไหมล่ะกินไหมล่ะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปกดโทรศัพท์ แต่น่าจะเดินไปแล้วก็เอาโทรศัพท์ชาร์จไว้แล้วกดเดี๋ยวมันจะลืมเพราะว่า อ่านกองหมูโทรมา
อะไรวะ โอนมาให้กูก็ได้ เดี๋ยวกูจ่ายให้ก่อน
ที่เขา
อืม
อืม
อิ่มไหม
อืม อิ่ม
อืม
ไอพี่ไอ้อิ่ม
กูอะไม่อิ่ม
อืม
สั่งเพิ่มมาล่ะ มันจะหนักกระเป๋าปะล่ะ
ไม่
ลองคิดดูเดี๋ยวว่าเท่าไหร่ละ
ไม่เห็นกระเป๋า พี่เอาตังค์เท่าไหร่
กูมีกูมีจ่ายได้แต่หมายถึงพวกมึงอะมีกำลังจ่ายเปล่า
เดี๋ยวนะ ถาดไซส์ M เท่าไหร่ร้อย
ร้อยเก้าบาท
ตอนนี้สี่ร้อยแล้ว ก็ไอ้นี่สั่งสั่งสามสอง
อืม
ไอ้ถาด
ถาดแรกไม่ต้องเอ้ยถาดถาดที่ของแม่มึงไม่ต้องคิดคิดแค่ถาดที่เรากินแล้วหารสาม
ไม่ผมสั่งสอง
นะ
ไม่ไม่เดี๋ยวไอ้นั่นเออ
ไม่คือคิดแค่ถาดที่เรากิน
ที่เรา
ไออันนั้นเดี๋ยวกู
ที่เรากินก็
เดี๋ยวมึงค่อย
ค่อยจ่าย
เออเดี๋ยวมึงค่อยจ่าย
สอง ร้อยร้อยสามก็เป็น คนละเจ็ดสิบสองปรับเป็นเจ็ดสิบสาม
เท่าไหร่นะ คนละเจ็ดสิบสองบาท คือพวกมึงอิ่มปะล่ะถ้าไม่อิ่มก็เพิ่มอีก ก็เพิ่มอีกถาดหนึ่ง เอา
ซีฟู้ดนะ
ซีฟู้ดแต่ว่า มันเล็กอ่ะรู้ว่ามันเล็กอ่ะ ไซส์ใหญ่มันเล็กปะวะ
ไม่รู้
ไซส์ใหญ่มันได้แค่ไหนกูไม่รู้ไงกูเลยไม่กล้าสั่ง
อืมลองดู
ไหนลองไหนลองหารก่อนดิถ้าเพิ่มไปอีกถ้าเพิ่มไปอีกร้อย
สิบเก้า
ร้อยสิบร้อยเก้าบาทอีกร้อยเก้าบาท ใช่ปะร้อยสิบเก้าเหรอ
ไซส์ อืมไซส์ไซส์ L
ไซส์ M เอ้ยไซส์ L มันร้อยเก้าเก้า
อืมอืมแล้วถามเลยก็
เอาเอาไซส์ M ก่อนร้อยร้อยเก้าบาทเลยร้อยร้อยสิบเก้า
ต้องเดินออกข้างนอกเลยนะจะได้รู้
เอามึงก็เดินไปดูดิแค่นั้น อร่อยจริงๆเลย การตายในโหมด Call of Duty นี่มันดีจริงเลย ไม่รู้สึกเสียดายเลยที่ตายไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ตายไป <laughs> ตอนไหนกูยังไม่ <laughs> ยังไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกเลย น้ำตาไหล
ร้อยเก้าร้อยสิบเก้าบาท เอ้ยเออร้อยเก้าเก้า
ฮะ M M เท่าไหร่นะ
M ร้อยเก้า ก็ L ก็ร้อยเก้า
ลองคิดดู ตอนแรกมันสองถาด
ก็เป็นสามร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วก็ มี อ่าสามก็คนละร้อยเก้า ก็เหมือนไซส์ M
คนละร้อยเก้าบาท ก็คือเหมือนกับคนละถาดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นร้อยเก้าเก้าลองคิดดิ ถ้าเป็นเซ็ตร้อยเก้าเก้า ไม่ต้องแปลกใจที่หน้าตามันเหมือนกัน
คนละร้อยสามสิบเก้า
ฮะ มือพี่ลั่นไปเอง คนละเท่าไหร่นะ
คนละร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้ามึงโอเคปะล่ะ
ได้อยู่
คนละร้อยสามสิบเก้าก็โอเคใช่ไหมงั้นสั่งถาดใหญ่ไปเลย
รีวิวด้วย
เดี๋ยวสั่งเอง นั่งเล่น Call of อีกตาหนึ่ง เอาเอาไซส์ L ไซส์ L เป็นอะไรดี ซีฟู้ดหรือว่า เป็นซีฟู้ดครับ ซีฟู้ดไซส์ L ครับผม
ครับ
เราเราคือความไม่เก่ง เมื่อกี้เขาบอกเขาปิดวันวันนี้เขาปิดกี่กี่โมงนะ
สามทุ่ม
สามทุ่มกี่ทุ่มแล้วตอนนี้
สองทุ่มสองทุ่มสิบสอง
เก่งใจว่ะ
ก็ถึงกัน
แต่ก็กูจะกินอะหิว ยังไม่อิ่มเลยอะ
กินแบบเอ่อกินผัก
แล้วเดี๋ยวมึงก็เอายอดที่มึงของมึงอะรวมรวมกันแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวโอนมาให้กูทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาไอ้นี่ให้ เดี๋ยวกูเอาบัญชีให้
โอ้ชี
เลขต้องเอาเลขบัญชีใช่ป่ะ
หึ
ต้องเอาเลขบัญบัญชีพี่ใช่ไหม
เป็นทีดีด้วยใช่ไหมของพี่มีกสิกรไหม
ไม่มีเลย มีมีกสิกรใช่มีแต่ว่ากสิกรกูเลิกใช้ไปแล้ว
โอเค ก็สองร้อย สี่สิบแปดผมรวมนะ รวมยอดเลยนะรวมทั้งทางกลับแล้วของผมนะ
อันนั้นเฉพาะของมึง
ใช่
ของไอ้นี่รวมยัง ไม่รวมลองรวมของมึงพวกมึงสองคนก่อน
ก็ ก็เท่าเท่ากันนะก็คนละคนละสองร้อย
ยังไม่รวมในของแม่มึงใช่ไหม ของแม่มึงรวมยัง
รวมแล้ว
รวมแล้วใช่ไหม
ก็เหมือนเหมือนกันนะ ก็หกร้อย เออ เออก็เท่ากันเลยนะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้จบตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไป Call of Duty แล้วก็กินถาดใหญ่
วงเล็บจริงจัง
วงเล็บจริงจัง <laughs> ครั้งนี้เราจะจริงจังนะ